ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart
ย้อนกลับไปที่เขาเคยพูดเขาบอกว่าเติบโตมาจากสลัมคลองเตย
อืม
แม่เป็นกรรมกร ก่อสร้างนี่นะครับแต่ว่าพลิกชีวิตตัวเองจากธุรกิจขายตรงเนี่ยร่ำรวยขึ้นมามีกินมีใช้มีที่อยู่ดี
ค่ะ
คราวนี้เราก็ต้องไปหาสิฮะ ว่าตกลงตัวตนของบอสพอล เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
และจริงๆก่อนที่เขาจะร่ำรวยขนาดนี้เขาเป็น ที่รู้จักของสังคมขนาดนี้เขาเคยอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรมาบ้าง
อืม
เดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้นะครับกับคุณสันติวิธี พรหมบุตรคนคุ้ยข่าวครับ
ปริศนาที่มาบอสพอล จริงหรือจากเด็กรากหญ้า สู่มหาเศรษฐี บอสพอลบอกว่าตนเองเคยอยู่แฟลตคลองเตยมาก่อน ถามชาวแฟลตหลายคนไม่รู้จัก แต่มีบางคนคุ้นหน้าว่าเคยเล่นกีฬาด้วยกัน แฟลต 16 การเคหะท่าเรือคลองเตย เป็นสถานที่ที่บอสพอล วรัตพล วรัตวรกุล ไปถ่ายคลิปลงอินสตาแกรมว่าเขากับแม่ที่เป็นกรรมกรก่อสร้าง เคยอาศัยเติบโตจากที่นี่เมื่อ 20 ปีก่อน คนที่นี่ส่วนใหญ่ไม่รู้จักบอสพอลและแม่ มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จำได้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้เคยมาขอตีแบดมินตันด้วยกัน
ไม่รู้ว่าทำอะไรแต่รู้ว่าเขาบอกว่าเขาเรียนหนังสือ เด็กต่างจังหวัดมาเรียนหนังสือแล้วก็มาพักอยู่ที่นี่ก็แค่นั้นก็เราก็คุยกันแค่นั้นเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ สุงสิงหรือคบกับใครเป็นพิเศษ แล้วเขาก็ไปเรียน ถ้าเย็นกลับมาเห็นเราตีแบด เขาก็ถือไม้แบดจากไม่ได้ตีทุกวันอะไรอย่างนั้นนะ ก็เห็นเราตีเขาก็ถือไม้แบดลงมาอะไรอย่างเงี้ย
สรุปตรงนี้ไม่มีใครรู้จัก เพราะว่าถ้าเขารู้จักกันว่ามาจากรากหญ้ามาจากตรงนี้จะต้องทักทายกันแม้กระทั่งคนเช่าทุกคนเขายังรู้จักกันเลย เพราะตรงนี้มันเป็นศูนย์รวมของคนชราเขาเช้ามาเขาก็จะมานั่งรอรถผักรอรถผลไม้ ทุกคนจะมานั่งรอซื้ออาหาร
ฉะนั้นถ้าเขามาอยู่นี่จริงแล้วเขาบอกว่าห้องนี้ก็อาจจะเป็นการเช่า
ใช่ค่ะ เป็นการเช่าซะส่วนใหญ่ เพราะว่าไม่มีชื่อเขาปรากฏในหลักฐานข้อมูลของทางเราค่ะ
ถ้าหากบอสพอลบอกว่าตนเองอยู่ที่นี่เมื่อ 20 ปีก่อน แสดงว่าตอนนั้นเขาอายุ 21 ปี แล้วช่วงเวลาก่อนหน้านั้น ชายคนนี้อยู่ที่ไหน บ้านหลังนี้ในสมุทรปราการเป็นบ้านที่บอสพอลเคยมีชื่อในทะเบียนบ้านตอนเป็นเด็ก เรียนชั้นประถม หญิงเจ้าของบ้านเผยว่า สามีของเธอย้ายชื่อของบอสพอลเข้าทะเบียนบ้าน บอกเพียงว่าเป็นญาติกัน โดยตอนย้ายเข้ามาใช้ชื่อภาคภูมิทองมี แต่ไม่ได้มาอาศัยอยู่ในบ้าน เคยมีผู้ใหญ่พามาแค่บางครั้ง ส่วนตอนย้ายออกจำช่วงเวลาไม่ได้ และไม่รู้ย้ายไปอยู่ที่ไหน แค่มีชื่อมาอยู่
เออเขาบอกเออขอฝากชื่อหลานคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าแต่ว่าเป็นญาติทางแฟนที่
ใช่ใช่ไม่ได้ทางที่ชื่อภาคภูมิไม่ใช่ภาคไม่ใช่นิชพล
นิชพล อ๋อใช้ภาคภูมิ
ใช่ภาคภูมิสิไม่ใช่นิชพลอะไรนั่นสินิชพลนี่พี่ไม่รู้จักแล้ว
อ๋อ อ๋อตอนย้ายทะเบียนบ้านไม่ได้ใช้ภาคภูมิเหรอฮะ
อ่าไม่ใช่นิชพลนะนิชพลนี่ใครอ่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ใช้นิชพลด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นิชพลไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อแต่ก็ใช้ชื่อภาคภูมิ
ตั้งแต่เด็กๆมาแล้วน่ะตรงนี้นิชพลนี่ไม่รู้แล้ว
หากชื่อภาคภูมิทองมีเป็นชื่อบอสพอลจริงกว่าจะมาถึงวันนี้ชายคนนี้ใช้ชื่ออะไรบ้างตามเอกสารอายัดทรัพย์ของปปง.ปรากฏชื่อนายนิชพลทองมีถูกอายัดทรัพย์ด้วยซึ่งต่อมาได้รับการยืนยันจากปปง.ว่านิชพลทองมีเป็นชื่อของบอสพอลจากนั้นก็ไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนชื่ออีกหรือไม่รู้เพียงว่าชื่อสุดท้ายของเขาในตอนนี้ก็คือวรัตพลวรัตวรกุล บอสพอลเป็นที่รู้จักตอนเริ่มออกรายการโทรทัศน์เมื่อ9 ปีก่อนร่องรอยชีวิตยังคงเป็นปริศนา มีเพียงเรื่องเล่าจากตัวเขาเองที่บอกไว้ว่าพ่อทิ้งตั้งแต่อายุ3 ขวบอยู่กับแม่ที่เป็นกรรมกรก่อสร้างเติบโตจากสลัมคลองเตยทำงานเลี้ยงชีพตั้งแต่เรียนหนังสือทำงานประจำและงานพิเศษแต่ไม่พอเลี้ยงตัวจนผันตัวมาสู่งานขายตรงและสร้างอาณาจักร theicon พร้อมวลีเด็ดขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวย พิษณุวุฒิบาลถ่ายภาพสันติวิธีพรหมบุตรรายงาน
คุณผู้ชมครับ ก็ยังต้องตามกันต่อว่าสรุปแล้วที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆเขาอ้างตัวใช่ไหมว่าเป็นเจ้าของโรงอะไรนะ
โรงงานผลิตกระเบื้อง
แบบดินเผาอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องขยายกันต่อด้วยนะฮะเพราะมีลงพื้นที่ไปในประเด็นนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมอย่าไปไหนต้องติดตามนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปมีให้ชมแน่นอนนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart